ค่ะ มองเห็นไหมเอ่ย อาจจะมุมมืดนะคะ สวัสดีค่ะจำได้ไหมนะคะเราก็คือบิ่มค่ะ น้องค่ะ เนยค่ะ และตอนนี้นะคะ มีเพื่อนของน้องเนยนะคะ มานอนที่บ้านค่ะนี่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ ก็ว่างๆก็อัดคลิปเล่นค่ะ ก็ติดตามเราเยอะๆนะคะ ขอให้ ถ้าเราจะมีอะไรมาแจกนะคะ ถ้าอยากได้อะไรเม้นเลยนะคะ อย่างนั้นที่ดัดฟันนะคะ อยากได้ไหมคะ ถ้าอยากได้ก็เม้นนะคะหรือกด Subscribe แล้วถูกใจดูหลายๆครั้งนะคะ แล้วถ้าเราจะดูว่าใครถูกใจบ้างนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เราจะแจก ของเดี๋ยวจะสุ่มแจกของนะคะ จงเม้น กติกาก็คือ 1นะคะขั้นตอนที่1
บอกชื่อ
บอกอายุ
บอกคิว
อยากได้อะไรเม้นนะคะ ตามนี้บอกชื่อบอกที่อยู่บอกตำบลบอกจังหวัด โอเคบ๊ายบาย จะมาแจกของกัน วันที่ นี่วันที่10ธันวาคมเราจะ บอก เอ้ยวันที่30สิธันวาคมเราจะบอกผลว่าใครจะได้นะคะ เบ้นก็จะเยอะนะคะ ถ้าไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ บายบิ่มเนยไปแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อน เห็นเพื่อนไหม บ๊ายบาย
พวกเราลาหลับอยู่นะคะ